ดูซิว่าใครจะช่วยเด็กนอกสมรสคนนี้ วันนี้ถ้าฉันไม่อนุญาตห้ามโรงพยาบาลที่นี่รักษาเด็กคนนี้เด็ดขาด
ครับ
แทนไทย
5 ปีก่อนเธอจากฉันไปอย่างเด็ดเดี่ยว ตอนนี้ทำไมดูไร้ค่าขนาดนี้ล่ะ ฮะ
นั่นมันก็เมื่อ5 ปีก่อนตระกูลสุภาสนันให้เงินฉัน แต่ฉันให้สายป่านไปหมดแล้ว
พี่มินตาคะ
เธออยากให้ฉันช่วยลูกของเธออย่างนั้นเหรอ ได้งั้นก็ใช้สองขาของเธอคุกเข่าลงไปแล้วขอร้องฉันสิ ฉันจะนับ1 ถึง 3ถ้าไม่ทำเด็กคนนี้ไม่รอดแน่1 2
แทนไทย ฉันขอร้อง ช่วยลูกฉันหน่อย
ฉันอยากรู้จริงๆว่าเด็กคนนี้มันเป็นลูกใครเธอถึงยอมทำเพื่อมันได้ขนาดนี้ ฮะ
แทนไทย เขาคือลูกของคุณ
แทนไทย คุณให้ฉันคุกเข่าฉันก็คุกเข่าแล้ว คุณจะช่วยลูกฉันได้หรือยัง
พยาบาลเตรียมการรักษาครับ
ส่วนเธอใส่หัวไปได้แล้วกลับไปรับใช้ตระกูลวิชยาซะไม่งั้นไอเด็กคนนี้มันอยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้แน่
พี่แทนไทยคะ คือป่านรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยค่ะไม่อยากให้ใครมารบกวนเท่าไหร่
เธอกลับไปพักผ่อนกันนะ
นางมินตาตอนนั้นที่ฉันเอาเงินแกไปเนี่ยทำไมแกยังไม่ตายอีกฮะ
แทนไทยไปแล้วอ่ะคงไม่ต้องเสแสร้งแล้วใช่ไหม
ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าแกจะมีเป้าหมายอะไรอะ แต่ถ้าแกไปบ้านพี่แทนไทยแล้วก็ฉันบอกไว้เลยนะแกต้องรีบหย่ากับพี่เขาให้ไวที่สุด เข้าใจไหม
5 ปีแล้ว เขายังไม่เซ็นใบหย่าอีกเหรอ
เอกสารหย่าอีกแล้วเหรอ
คุณแทนไทย ผ่านมา5 ปีแล้วทำไมคุณยังดื้อรั้นอีก
เธอคิดว่าหนีไปแล้วจะจบกับฉันง่ายๆอย่างนั้นเหรอเธอจะต้องชดใช้กับสิ่งที่เธอทำกับฉัน
คุณจะทำอะไรฉันก็ได้แต่คุณอย่า
เด็กคนนั้นเป็นใคร เด็กคนนั้นเป็นใครว่าไงไม่กล้าพูดเหรอ ฉันรู้แล้ว ทำไมเธอถึงอยากหย่ากับฉันนะ การขึ้นเตียงของผู้ชาย มันคงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอมากสินะมินตรา
เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรแต่งงานกับฉันอีกต่อไป
เธอนี่มันเลวจริงๆ 3 ปีที่เธอแต่งงานกับฉัน ตระกูลวิชัยยาให้ที่อยู่ให้ที่กิน แล้วก็ให้ตำแหน่งคุณนายกับคุณ อีกทั้งเธอยังทำลายสายป่าน ฉันถือซะว่าเธอติดหนี้ฉันอยู่10 ล้าน
10 ล้านงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่คุณนายตระกูลวิชัยยาแล้ว เงินตั้ง10 ล้าน ฉันชดใช้ให้ไม่หมดหรอก
ตื่นเช้า เธอต้องเป็นคนใช้คอยดูแลสายป่านให้กับฉัน พอตอนค่ำเธอก็ต้องไปที่คริสตัลไนท์คลับเพื่อทำงานให้กับฉัน
คุณจะให้ฉันเป็นเด็กดิ้งเหรอ
นี่ไม่ใช่ความสามารถพิเศษของเธอหรอกเหรอ มินตรา เธอไม่อยากให้ฉันปล่อยเธอไปหรอ รีบใช้หนี้ให้หมด แล้วฉันจะเซ็นใบหย่าให้กับเธอ ถ้าเธอไม่ตอบ ฉันจะจัดการไอเด็กนอกสมรสนั่น
แทนไทย ฉันขอร้อง มีวิธีอื่นอีกไหม
ทำไม กลัวไอเด็กนั่นมันรู้หรือไง ว่าแม่มันขายตัว
แทนไทย คุณอยากให้ฉันตายใช่ไหมถึงจะพอใจ
พาทิตย์ เด็กคนนั้น
เดี๋ยวก่อน ฉันจะเซ็น
<laughs> ฉันชอบที่เธอเชื่อฟังฉันนะ มินตรา คืนนี้มารายงานตัวที่คริสตัลไนท์คลับ พรุ่งนี้เช้าเด็กคนนั้นก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว อีกอย่าง ต่อให้คืนนี้เธอจะดื่มหนักขนาดไหนก็ตาม พรุ่งนี้8 โมงเช้า เธอจะต้องตื่นขึ้นมาทำงานให้กับฉันตรงเวลา เข้าใจไหม
แทนไทย คนนี้มันโหดเหี้ยมจริงๆ
มินตา คืนนี้แขกสำคัญมากๆนะ เธอต้องดูแลให้ดีเข้าใจไหม
ค่ะ
ไปกันเถอะ มา ไปกันเถอะ ขอโทษนะคะที่ให้คุณรอนาน คุณแทนไทย คนที่คุณเลือกฉันพามาให้แล้วค่ะ ไม่เห็นคุณแทนไทยสนุกแบบนี้มานานแล้ว ให้ฉันพาผู้หญิงมาเพิ่มสัก2-3คนดีไหมคะ
ไม่ต้อง ออกไปได้แล้ว
งั้นเที่ยวให้สนุกนะคะ
ชุดแบบนี้ก็เหมาะกับเธอดีนะ มินตรา ทำงานวันแรกคงจะไม่ชินสินะ แต่เธอก็มีประสบการณ์อยู่แล้วนี่ อย่ามามองฉันด้วยสายตาแบบนี้นะ เธอมาที่นี่เพื่อขายตัว อย่ามาเสแสร้งทำตัวใสๆไปหน่อยเลย เธอมาที่นี่เพื่อขายตัว อย่ามาเสแสร้งทำตัวใสๆไปหน่อยเลย
แทนไท เรามาดื่มกันดีกว่า
ดื่มอีกสิ ดื่มให้หมดขวด แล้วเธอจะไปไหนก็ไป เธอยอมดื่มให้เมาแทนที่อยู่กับฉันใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าวะ
คุณสายป่านวางใจได้เลยครับ พวกผมไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
งั้นตอนนี้พวกเราเข้าไปได้เลยไหม
ไปได้เลย ขอให้สนุกนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไป พวกแกจะทำอะไรอ่ะ อย่าเข้ามานะ
น้องสาว ไหนๆก็จะขายตัวอยู่แล้วเนี่ย ช่วยสร้างความสุขให้พี่สามคนหน่อยได้ไหมฮะ จัดการดิ
จับตัวมันไว้ อีกเยอะนักใช่ไหม
ยายมินตรา นี่คือสิ่งที่แกจะต้องได้รับ
ไป ไป เฮ้ย
หยุด
แกเป็นใครวะ กล้ายุ่งเรื่องของฉันเหรอ
แทนไทย มันคือแทนไทย ไปเว้ย
มินตา มินตา
แทนไทย ต้องให้ฉันตายก่อนใช่ไหมคุณถึงจะพอใจ
ฟังฉันนะมินตา เธอต้องไม่ตาย ฉันไม่อนุญาตให้เธอตาย
ถ้าฉันตาย คุณปล่อยลูกฉันไปนะ
ห้ามเธอเป็นอะไรไปนะมินตา ถ้าเธอตาย ฉันจะฝังเด็กคนนั้นตามลงไปด้วย มินตา มินตา ถ้าเธอเป็นอะไรไป ฉันจะสั่งปิดโรงพยาบาลนี่
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นอะใครกัน ทำไมคุณแทนไทยต้องปกป้องด้วย
ครับ
หาเจอไหม
พวกเราจับตัวเรียบร้อยแล้วครับ
จับตัวมาให้ฉัน
ได้ข่าวว่าเป็นคุณนายที่หนีออกไปไง
หน้าไม่อายจริงๆอ่ะ ตั้งแต่ยึดครองอำนาจไปเนี่ย ก็ยังจะแย่งผัวของน้องสาวตัวเองอีก
อย่าว่าแม่ของผมนะ
ใครอ่ะ
ใครปล่อยนายออกมา
หน้าไม่อายจริงๆอ่ะ ตั้งแต่ยึดครองอำนาจไปเนี่ย ก็ยังจะแย่งผัวของน้องสาวตัวเองอีก
อย่าว่าแม่ของผมนะ
ใครอ่ะ
ใครปล่อยนายออกมา
คุณแทนไทย
คนที่ใส่ไม่ดีคุณทำร้ายมามีผมใช่ไหม
นี่ฉันช่วยแม่เธอต่างหากล่ะ
พวกเขาบอกว่าแม่ของผมเป็นภรรยาของคุณจริงเหรอ
แล้วนายคิดยังไงล่ะ
ผมไม่เชื่อหรอกคุณทำไม่ดีกับแม่ผมเมื่อวานก็รังแกแม่ผมผมขอเตือนนะถ้าทำร้ายแม่ผมอีกผมจะ
เด็กคนนี้เหมือนกับฉันเลยฮะ เสียดายที่เป็นลูกคนอื่น5 ปีที่ผ่านมา แม่นายมีผู้ชายมาไม่น้อยเลยใช่ไหม
แม่ผมสวยคนจีบเยอะแยะแต่ว่าแม่ของสเปซสูไม่สนใจผู้ชายธรรมดาธรรมดาหรอก
หมดตัวแล้วสินะก็เลยอยากจับผู้ชายรวยๆอ่ะ
ผมไม่อนุญาตให้คุณว่าแม่ผมไม่ดี
งั้นก็บอกมาสิ ใครคือพ่อของนาย
ใช่แล้วครับ
มามีมามีตื่นแล้ว
คุณมินตาพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ขอโทษนะคะผมไม่รู้ว่าเขาออกมาตอนไหนผมพาเขากลับไปที่ห้อง
ไม่ต้อง ให้เขาอยู่กับแม่เขา
นายครับ ผมพาตัวมาให้แล้วครับ
ว่าไง ต้องรอให้ฉันถามเหรอ
คุณแทนไทยครับ พวกเรารู้เท่าไม่ถึงการโปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยครับ
เอาตัวไป
อย่านะครับคุณแทนไทยอย่าครับคุณแทนไทยพี่พูดเร็วพี่พูดดิ
คุณแทนไทยครับพวกเราไม่รู้จริงๆว่าเป็นผู้หญิงของคุณครับ
มึงตายแน่
พูดดิพี่ แน่ใจนะว่าไม่รู้ เอาตัวไป
พี่รีบพูด
คุณแทนไทยครับอย่าทำอะไรผมเลยครับ คุณแทนไทย คุณสายป่านครับ เป็นคนวางแผนทั้งหมดครับ ไว้ชีวิตพวกผมเลยครับ คุณสายป่านครับ เป็นคนวางแผนทั้งหมดครับไว้ชีวิตพวกผมเลยครับ
แม่ตื่นแล้วเหรอครับ
กะทิลูก ลูกยังเจ็บอยู่ไหม
แม่ไม่ต้องห่วงครับแต่ที่แม่เจ็บเหรอครับแม่เจ็บไหมครับ
แม่ไม่เจ็บแล้วครับ
คนที่ใส่ไม่ดีนั่นหรือเปล่าครับที่รังแกแม่
ไม่ใช่ เขาช่วยชีวิตแม่
ถ้ากะทิโตขึ้นกะทิจะจัดการพวกที่รังแกแม่
นายครับ ตอนนี้คุณนายอยู่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ
จัดการซะ
เอาตัวไป
เฮ้ย เฮ้ยคุณไทย ไทย เฮ้ย
หนังมินตา หนังสารเลวแกยังกล้ากลับมาอีกเหรอทำตัวน่าสงสาร คิดจะให้แทนไทยเขาเห็นใจสินะ
ยายแม่มดออกไปจากแม่ของผมนะ
มินตาแกมีลูกแล้วแกยังกล้ากลับมาอีกเหรอ
ขอแค่แทนไทยเซ็นใบหย่าหนูจะออกจากตระกูลวิชายาทันทีนี่ก็5 ปีแล้วอ่ะ คุณยังทำให้เขาหย่ากับฉันไม่ได้หรอคะ
แกนี่มันบังอาจ ฉันว่าแกน่าจะตายไปกับไอเด็กนอกสมรสนี่แล้วสิ
ฉันไม่ได้อยากเถียงกับคุณแค่อยากเล่าให้เห็นภาพก็เท่านั้นเองคุณอย่ามาคุยกับคนธรรมดาแบบฉันเลยค่ะมันจะเสียหน้าเอานะคะ
มันสารเลว
ช่วยด้วยช่วยด้วยยายนี่เขาทำร้ายคน
เด็กก็ชอบตะโกนแบบนี้แหละครับคุณแม่ อย่าถือสาเลยครับ
แทนไทยฉันจะบอกแกเป็นครั้งสุดท้ายนะว่าแกต้องเคลียร์กับนางนี่ให้จบวันนี้แล้วแกต้องรีบแต่งงานกับสายป่านทันที
ผมก็จะบอกกับคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายครับอย่ามาหาเรื่องเธออีกครับ
แทนไทย แก ออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ นี่ลูกหน้ามืดตามัวไปหมดแล้วหรือยังไงถึงไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นมันเป็นยังไงอ่ะแล้วลูกยังจะไปยุ่งกับมันอีก
ผมไม่ได้ยุ่งกับเธอครับเธอติดหนี้เราอยู่เราก็ต้องเอาคืนมาสิครับคุณแม่
นี่ลูกคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ถ้าเธอชดใช้หนี้เราหมด ผมจะแต่งงานกับสายป่านครับ
งั้นก็ได้ลูกก็จัดการเรื่องนี้เองก็แล้วกันแต่ก็อย่าให้มันนานนักนะ
ครับคุณแม่ เด็กคนนั้นล่ะ
กะทิกลัว เลยให้พยาบาลพาไปหาของกิน โอ๊ย ฉันเจ็บ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้
5 ปีแล้วนะ ดูเหมือนความสามารถในการดึงดูดผู้ชายของเธอ จะดีขึ้นนะ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้
5 ปีแล้วนะ ดูเหมือนความสามารถในการดึงดูดผู้ชายของเธอ จะดีขึ้นนะ จูบนิดจูบหน่อยทำเป็นเคลิ้มเธอนี่เหมาะกับการขายตัวจริงๆ
ต้องพูดกันขนาดนี้เลยเหรอ
5 ปีที่ผ่านมา เธอก่อผู้ชายกินไปกี่คนแล้วล่ะ
ไม่ใช่นะ ฉันไม่เคยทำแบบนั้น คุณนี่มันจิตใจสกปรก คุณเองก็
พอได้แล้ว ฉันแค่กลัวเธอจะมาตายในคลับของฉัน ฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าไอ้พวกนั้นมันจะเล่นอะไรกับเธอบ้าง
แทนไทย คุณสบายใจได้เลย ฉันไม่เคยคิดเกินเลยกับคุณ
ก็ดีพรุ่งนี้ออกจากโรงพยาบาล เธอก็ไปเป็นแม่บ้านต่ออย่าลืมว่าเธอติดหนี้ฉันอยู่10 ล้าน
แม่บ้านหลังใหญ่จังเลย
กะทิ จำที่แม่บอกได้ไหมลูก
ครับ แม่มาที่นี่เพื่อมาหาเงินกะทิต้องไม่ดื้อไม่ซน
พวกบ้านนอกที่ไหนเนี่ย
ฉันมาในฐานะแม่บ้านที่เพิ่งมา2 วันก่อน
ฉันได้ข่าวมาว่าคุณนายหญิงของที่นี่ก็มาที่นี่เมื่อ2 วันก่อน
ฉันนี่แหละนายหญิงที่คุณบอก
เธอเนี่ยนะคุณนายหญิง ดูสภาพเธอสิเนี่ยโอ้ยหน้าไม่อาย
บังอาจ
คุณพาทิตย์คุณแทนไทย
เธอกล้าได้ยังไงมาว่าคุณนายหญิงแบบนี้ยายโง่
คุณนายหญิงคะดิฉันขอโทษค่ะให้อภัยฉันเถอะนะคะคุณแทนไทยคะ ได้โปรดไว้ชีวิตฉันเถอะนะคะ
ที่เธอพูดมันก็ไม่ผิดคุณหญิงบ้านตระกูลวิชยามีแค่สายป่านเท่านั้นเธอมันก็แค่คนใช้ธรรมดา มาวันแรกก็เอาเลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นก็อย่าแตะตัวแม่บ้านคนนี้เลยค่ะ มือคุณจะสกปรกเปล่าๆ
คุณนายอย่าถือสาคุณแทนไทยเลยนะครับ เขาก็แค่โกรธนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณพาทิตย์หลังจากนี้ไม่ต้องเกรงใจฉันแล้วนะคะ ฉันไม่ใช่คุณนายแล้ว
ฉันจำได้นะในสัญญาไม่ได้ระบุไว้ว่าอย่าเอาคนในครอบครัวเข้ามาในบ้านหลังนี้
คุณแทนไทยกะทิยังเด็กแล้วตอนนี้พวกเราก็อาศัยอยู่ที่ห้องเช่า จะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวที่นั่นมันไม่ปลอดภัย ฉันจะให้เขาอยู่ห้องเก็บของเล่นคนเดียวไม่รบกวนคุณหรอกค่ะ
ที่เธออยู่ห้องเช่าเหรอ ไร้ยางอาย รีบไปทำอาหารเที่ยงซะ หรืออย่ามารบกวนฉันอีก
อามีทำไมคุณลุงโหดจัง อามีทำไมคุณลุงโหดจัง
ลูกอย่าไปยุ่งกับเขาเข้าใจไหม
เอกสารที่นายต้องการเรียบร้อยแล้วครับ
เธอน่าจะทำอาหารเสร็จแล้วนะ
คุณนายทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังรอคุณอยู่
ฉันบอกนายแล้วไง ว่านายหญิงคือคุณสายป่านเท่านั้น
อีกอย่างนะครับ คุณสายป่านมาถึงแล้วครับ
ฉันรู้แล้ว ห้องเก็บของของเรา ให้คนเข้าไปอยู่ได้ไหม
พี่แทนไทยคะ อันนี้เป็นคุกกี้ที่สายป่านทำมาเองค่ะ ชิมดูไหมคะ อุ๊ย พี่มินตาทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะ แหม ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะเนี่ย ว่าคนอย่างพี่เนี่ย ยังกล้าเข้ามาอยู่ในบ้านของตระกูลวิชัยยา แกเข้ามาทำอะไรที่นี่กันแน่
เธอก็ลองไปถามคู่มั่นเธอดูสิ ว่าทำไมไม่ยอมหย่ากับฉัน
นี่แก
สายป่าน
พี่แทนไทยคะ
จะมาเสียเวลาคนใช้ทำไม ไปกินข้าวกันเถอะ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่มารับใช้คุณหญิงล่ะ
แหมพี่แทนไทยคะ เดี๋ยวเราไปชิมคุกกี้ที่สายป่านทำกันตรงนู้นดีกว่าเนาะ